ผมขอเตือนบรรดาพี่น้องมุสลิมทั้งหลายที่ทำงานบริษัทฟังให้ดีนะครับพี่น้องมุสลิมทั้งหลายที่ทำงานบริษัทโดยเฉพาะบริษัทของผู้ที่เป็นคาเฟ่ที่ไม่ใช่มุสลิมขอเตือนนะครับให้ระวัง การทำสิ่งที่ผิดหลักการศาสนาอันเป็นบาปใหญ่ด่านสามก็ว่าได้และจะจอาจจะลามไปสู่ด่านหนึ่งก็เป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นการจับของขวัญจับฉลากไม่ว่าจะเป็นการร่วมงานรื่นเริงปีใหม่ซึ่งมีดนตรีและหลายๆที่ก็มีสุรามีเหล้ากันด้วยขอเตือน พี่น้องที่ทำงานบริษัทให้มีความกล้าหาญกล้าหาญที่จะพูดกับฝ่ายบุคคลหรือผู้ที่เป็นบอสหรือที่เราเรียกภาษาไทยทั่วไปว่าเจ้านายบอสไปโดยตรงว่าศาสนาอิสลามไม่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ไม่ว่าจะเป็นการจับฉลากไม่ว่าจะเป็นการร่วมลื่นเริงสังสรรค์นใน ปีใหม่ที่เขาจัดกันส่วนใหญ่ทุกบริษัทส่วนใหญ่ผมไม่พูดว่าทุกส่วนใหญ่จัดส่วนใหญ่จัดครับจับของขวัญมีเริงเรืองปีใหม่มีแต่งตัวไปร้องเพลงไปเต้นราทาเพลงกันผิดหลักการศาสนาอิสลามโดยปริยายซึ่งตามหลักศาสนาพุทธาอาภะไปร่วมก็ผิดถ้าเอาพระพูดจะเป็นพระสงฆ์เนี่ยหรือสามเณรไปร่วมในงานแบบนี้ก็ถือว่าผิดหลักศาสนาพุทธอิสลามก็ผิดครับอิสลามถือว่าผิดเลยไม่ต้องเป็นพระ ทุกคนมีสภาพที่จะต้องถือศีลอยู่โดยปริยายแล้วสําหรับผู้ที่เป็นมุสลิมเหมือนศาสนาพุทธถือศีลห้าประชาชนทั่วไปหรือพระห้ามกินเหล้าทั้งคู่อิสลามก็มีกฎข้อนี้ครับกฎข้อนี้ก็คือว่าสิ่งที่ผิดหลักการศาสนามันก็ผิดสําหรับผู้ที่เป็นโตอิหม,ม่มแล้วมันก็ผิดสําหรับคนที่เป็นชาวบ้านทั่วไปด้วยเปรียบเสมือนที่กินเหล้าผิดหลักศาสนาพุทธทั้งพระ สามเณรแม่ชีและก็ผิดสําหรับคนทั่วไปด้วยเปรียบเสมือนเล่าในศาสนาพุทธการดื่มสุราในศาสนาพุทธที่ก็ผิดหลักศาสนาไม่ว่าจะเป็นพระเดิมสามเณรเดิมแม่ชีเดิมหรือคนทั่วไปที่เป็นชาวบ้านทั่วไปดืม่มผิดหลักศาสนาหมดอิสลามก็เหมือนกันครับหลักข้อห้ามของอิสลามเนี่ยประชาชนทั่วไปทําหรืออิหมัมทําโดอิหมัมทําก็ผิดทั้งคู่ครับ เปรียบเสม,มือนการกินเหล้าผมย้ำนะเปรียบเสม,มือนการกินเหล้าเพราะอิสลามมีสภาพของผู้ที่ต้องถือสินอิสลามสอนว่าบุคคลที่ควรจะได้รับการยกย่องก็คือบุคคลที่อยู่ในศินในธรรมถึงถ้าผมถามคนที่เป็นพระเห็นด้วยไหมว่าบุคคลที่อยู่ในศิลในธรรมเป็นบุคคลที่สมควรจะได้รับเกียรติยกย่องเป็นพิเศษมากกว่าบุคคลที่ไม่อยู่ในสิลในธรรมถ้าผมถามพระนะ แน่นอนพระก็อบอกใช่โยมถูกต้องแล้วถูกต้องเลยโยมไก่ิสลามก็ถือว่าการร้องรำทำเพลงเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ศิลธรรมที่ดีงามมาตรฐานของการที่จะบอกว่าสิ่งใดไม่ดีสิ่งใดดีแต่ละศาสนาก็แต่ละศาสนาก็มีมาตรฐานที่แตกต่างกันไปแต่ทุกศาสนาก็ว่าได้ เห็นด้วยกับคําพูดที่ว่าบุคคลที่อยู่ในศีลในธรรมเป็นบุคคลที่จะต้องได้รับการยกย่องให้เกียรติมากกว่าบุคคลที่ไม่อยู่ในศีลในธรรมทุกศาสนาเห็นด้วยกับพูดนี้ไหมถ้าไปทําสํารวจตามวัดตามสุเหรา่าตามโบสถ์นะผมเชื่อมั่นเลยว่าทุกศาสนาเห็นด้วยกับคาพูดนี้ว่าทุกคนที่อยู่ในศีลในธรรมนั้นสมควรที่จะได้รับเกียรติมากกว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในศีลในธรรมแต่คําถามคือแต่ละศาสนาก็มีมาตรฐานแห่งความมีศีลธรรมต่างกันถูกไหม เพราะฉะนั้นสิ่งใดก็แล้วแต่ที่มันไม่ใช่ศีลธรรมอันดีงามสาหรับผู้ที่เป็นมุสลิมผู้ที่เป็นศาสนาอื่นจะต้องให้เกียรติมุสลิมไม่จะต้องไม่เอาเป็นเอาตายจะต้องไม่ดูถูกจะต้องไม่แกแนะแกแหนที่จะให้มุสลิมนั้นทําในสิ่งที่เป็นหลักการศาสนาของเขาที่มันไม่เป็นศีลธรรมที่ดีงามตามมาตรฐานของศาสนาอิสลามเพราะฉะนั้นมุสลิมที่ทํางานบริษัททั้งหลาย จงอย่าเกรงกลัวกาเฟสอย่าเอาใจเจ้านายที่เป็นมนุษย์จนก,กระทั่งว่าล,ลืมอัลลรรสุบาฮานนวุตาละจงบอกเข้าไปตรงไปตรงมาใช้ตักกะที่ผมบอกนี่แหละถ้าเขาเปิดใจที่จะฟังสักห้นาทีเนี่ยเอาตักกะผมเนี่ยเปิดยูทู e ผมให้ฟังเลยนะใครก็แล้วแต่ที่ทํางานปีแรกเข้าไปปีแรกจะต้องถูกทดสอบมากที่สุดเพราะว่า เจ้านายของเราบอสของเราหรือฝ่ายบุคคลเขาจะไม่รู้ว่าเราเป็นมุสลิมประเภทเข่งคัดมากน้อยขนาดไหนเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ทำงานในบริษัทของกาเฟสเป็นปีแรกจะต้องเด็ดเดียวอย่าลังเลอย่าให้ช้ยตอนมันมาขัดขวางเราที่จะชี้แจงแต่ปีแรกเพราะปีแรกของการเข้าทำงานในบริษัทเป็นปีที่สำคัญที่สุดในการที่คนในบริษัทจะรู้จุดยืนของเราว่าเรามีความเข่งคัดในศาสนาของเรามากน้อยขนาดไหน ถ้าเราไม่ชี้แจงแต่ปีแรกปีต่อๆไปเราถูกบังคับไปโดยไปยายต้องร่วมสิ่งที่ผิดหลักศาสนาทั้งนั้นเลยลามไปสู่ด่านหนึ่งได้นะบอกไว้ก่อนนะลุกลามไปสู่ด่านหนึ่งได้นะครับถึงขั้นกูฟดได้นะครับเพราะฉะนั้นใครทํางานในบริษัทปีแรกรีบซะรีบซะขอความคุ้มครองต่อรอให้เอาชนะการกระซิบกระซาบของชัยตอนให้เรามีความเข้มแข็งในการที่จะชี้แจงชี้แจง อย่าคิดแล้วคิดอีกกลัวกาเฟสกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะเข้ากับเราไม่ได้เขาเรียกว่าทําร้ายตัวเองด้วยกับการย้ําคิดย้ําคิดย้ําคิดจนกระทั่งว่าตัวเองเนี่ยไม่กล้าที่จะไปชีแปช้แจงทั้งๆที่จะกลับไปชี้แจงทีเดียวก็วหมดแล้วแต่นี่ย้ําคิดทําร้ายตัวเองอุย้ยเดี๋ยวเขาจะว่าเราว่าคิงไปเดี๋ยวเราจะคบเขาไม่ได้เดี๋ยวเขาจะไม่ไปกินข้าวกลางวันกันแล้วเดียเด๋ยวนู่นเดี๋ยวไม่รู้กี่สิบเดี๋ยว แต่ลืมอัลลอฮ์สุบฮานะฮูวตาลาไปเลยว่าเราจะต้องเกรงกลัวอัลลอฮ์มากสิ่งมากกว่าสิ่งอื่นได้มากกว่าผู้ใดทั้งสิ้นลืมไปเลยย้ำคิดย้ำทำเกี่ยวกับมนุษย์เพื่อนร่วมงานอยู่นั่นแหละว่าเดี๋ยวเขาจะว่าเดี๋ยวเขาจะไปดินทาเราเดี๋ยวเขาจะไม่กินข้าวของวันกัะเราเดี๋ยวเราจะโดดเดี่ยวในปุษตัดไม่มีใครจะมาคบกับเ,เราเราเก่งเกินไปเดียเด๋ยวเดียเด๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุดท้ายกระถูกบังคับให้ไปร่วมงานที่ลา,ลามไปสู่ด่านหนึ่งได้โดยปริยายจับของขวัญร่วมปีใหม่มีเหล้า,างที ไปเที่ยวต่างจังหวัดกันเต้นกันอยู่ในรถเปิดเพลงบางทีกินเหล้ากันถูกบังคับและจะต้องทำงานอยู่ในบริษัทอีกปีก็ไม่รู้และก็ทุกปีก็ต้องวนเวียนมาสู่ของแบบนี้เพราะเราพลาดแต่ปีแรกที่เราไม่ไม่ยอมกล้าไม่กล้าและสิ่งที่ไม่ทำให้เราไม่กล้าก็เพราะเราคิดอยู่นั่นแหละคิดย้ำคิดอยู่คิดอยู่นั่นแหละว่ากลัวมน,วนุษย์เดี๋ยวเข้าใจอย่างนั้นเดี๋ยวเข้าใจอย่างนี้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยนะถ้าใครยังคิดอยู่เนี่ยนะ สลัดแต่คืนนี้ให้มันทิ้งไปเลยแล้วู่นี้รีไปเลยไปชี้แจงเลยว่าเราทําไม่ได้อะไรบ้างสําหรับผู้ชายก็คือจะต้องไปละหมาววันศุกร์ชี้แจงแต่ครั้งแรกที่ไปสมัครงานเลยอันนี้ฝากเขาไว้พูดจากประสบการณ์เลยนะเนี่ยจากประสบการณ์ส่วนตัวและจากประสบการณ์คนใกล้ชิดเลยในี่พูดเพราะฉะนั้นมีน้ําหนักพอย้ำนะผมพูดจากประสบการณ์ส่วนตัวนะและ้วพูดจากประสบประสบการณ์คนที่ใกล้ชิดเลยนะเรื่องการทํางานบริษัทเนี่ยมันจะต้องเจออะไรบ้างเพราะฉะนั้นปีแรกสาคัญที่สุด มุสลิมที่ไม่คุณพิยาบในก็บาทหนักพอแล้วเนี่ยนะไม่กล้าที่จะไปบอกว่าเราต้องคุณพิยาบนะกลัวผมบอกเลยไงย้ำคิดอยู่นั่นแหละว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะว่าเดี๋ยวเขาจะว่าง,นะาางี้เดียเด๋ยวไอเดียเด๋ยวเนดะี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยลืมอัลลอฮ์ไปเลยใช่ไหมหรือยังไงหรือความเข้มข้นในการกลัวอัลลอฮ์กับกลัวมนุษย์เนี่ยความเข้มข้นของกลัวมนุษย์มากกว่ามากกว่ากลัวอัลลอฮ์สุบฮานอุตตะลายังไงตอบคาถามตัวเองดูให้ดี ฝากเอาไว้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่บริษัททั้งหลายมีการจัดปาตี้กันจับฉลากกันจัดงานกันนะครับเพราะฉะนั้นมุสลิมที่ฟังรายการนี้อยู่ขอให้นําไปบอกคนที่ไม่ใช่ไม่ได้ฟังรายการนี้ด้วยและเดี๋ยวพวกนี้ Youtube เอาไปลงเนี่ยโพสช่วยช่วยนําสิ่งที่ผมบอกไปบอกให้เขาฟังสิ่งที่ผมพูดด้วยถ้าไม่มีวิธีพูดจะเรียนวิธีพูดให้มันเป็น ไม่ใช่ยอมเอาตัวเองไปสู่หลักการด่านสามบาปใหญ่นะลุกลามไปสู่ด่านหนึ่งได้นะครับอันนี้นะซีฮัตให้กำลังใจกันยืนยัดสู้นะครับยืนยัดไหนว่าจะเป็นคนแปลกหน้าไม่ใช่เหรอล้วทำไมทำใจไม่ได้ที่เราจะเป็นเป็นคนแปลกหน้าในบริษัทที่เราเป็นคนรักของอัลลอฮ์แต่กาเฟ,ฟ่เกียรติเราเพราะเราไปร่วมกับเขาไม่ได้หลายๆเรื่องตกลงนี่ กดดันนรู้สึกย้ำคิดอยู่กดดันตัวเองมากใช่ไหมที่มนุษย์เกลียดเราเพราะเราไม่ไปร่วมอะไรกับเขาเท่าไหร่เลยเพราะมันฮามมันผิดศีลของศาสนาอิสลามเหมือนกับมันผิดศีลต่อศาสนาพุทธในเรื่อง,งต่างๆที่พุทธกระทาไม่ได้แต่พุทธฝ่าฝืนเองก็ช่วยไม่ได้คนพุทธฝ่าฝืนเองไม่เข่งในหลักการศาสนาตัวเงนงเรื่องของเขาช่วยไม่ได้แต่อิสลามเป็นบุคคลที่อยู่ในศีลในธรรมจะอยู่ในศีลในธรรมต้องให้เกียรติต้องยอมรับตรงนี้นะครับก็ขอฝากบรรดาพี่น้องมุสลิม ทั้งหลายที่ทำงานบริษัทให้ได้ตรหนักและใครที่ทำงานมาหลายปีแล้วแล้วก็ร่วมปีใหม่ทุกปีร่วมของฮารอมทุกปีให้เริ่มใหม่ให้คิดใหม่ทำใหม่ให้เริ่มกล้าที่จะไปชี้แจงการชี้แจงครั้งแรกเป็นสิ่งที่กดดันที่สุดแต่ชี้แจงไปเสร็จแล้วสบายใจโล่งเลยทีนี้เหมือนยกภูเขาเอาชากอ,อกเลยแต่มันหนักตอนที่ท่านจะก้าวเท้าไปฝ่ายบุคคลน่หรือจะยกโทรศัพท์ไปคุยกับเจ้านาย มันหนักมือมากมันหนักเท้ามากกว่าจะเดินไปได้แต่ถ้าเดินไปแล้วเอาชนะชัยตอนนี้แล้วมันจะโล่งไปเลยบอกเอาไว้นี่จากประสบการณ์นะและจากคนใกล้ชิดด้วยเอ้าเดี๋ยวให้อาจารย์อมีรนาพบกับท่านพี่น้องแล้วอาจารย์มีอะไรจะเสริมจากผมหรือมีประเด็นไหนนะมานาเสนอให้กับพี่น้องได้รับความรู้กันในคืนนี้เชิญครับอาจารย์